ไหมเนี่ย ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ซ้ายขวาเนี่ย
วันนี้เราจะมา
โอ๊ย
แต่ของผมไม่มีเลยนะผมมีแค่นิดเดียว
ไม่เอาเดี๋ยวไปเข้าอาหารลูกเดี๋ยวไปเข้าอาหาร ภูมินสวัสดีครับนายสิลูกสวัสดีครับทำสวยๆสิ
ผมจะมารีวิวกล้องเป่าโฟ
ภูมินสวัสดีสวยๆใหม่ครับ ภูมินครับสวัสดีสวยๆใหม่ ครับ
แม่นก
นี่ครับเราจะมารีวิวนะครับ
ครับ รีวิวอะไรครับ
ซื้อจากโรงเรียนภูมินน้องภูมิน
ไม่ใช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 ่
ตรงนี้ถ้าทุกคนเห็นตรงนี้อย่าดึงออกมานะครับมันเป็นน้ำยา
ทำไมดึงออกมาไม่ได้
มันเป็นน้ำยา
หรอ
ถ้าใครจะดึง ให้ผู้ปกครอง
อะไร
ดึงให้นะคะ นี่ครับเวลาดึงแล้วของมือนะครับ
<laughs> ของภูมินคนละแบบไม่เอาออกมาครับแต่โดนอาหารครับ
นี่ครับ เราจะไม่ใช้มือ
แม่น้องหนูอยากเอาโฟมไปเล็กๆอ่ะ
ไม่เอา
เว้ย
นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวโดนอาหาร
โอ้ย
ปิดไว้ก่อนสิลูก
ตกใจหมด
นี่นะครับร้านอาหาร เราสั่งสเต็กไป
เนี่ยน้องมันต้องเอาฟองเล็กๆซะและ
อะไรลูก
ฟองเล็กๆ
อาหารกล้องมาหาสิ
กล้องถ่ายรูปนะครับนี่กล้องถ่ายรูป
ต้องถ่ายรูปที่ไหนครับ
อันนี้กล้องถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ เราจะเซลฟี่กันแน่ โอเค
แต่ว่าเราก็แกล้งใครก็ได้
แกล้งใคร
นะ
ถ้าแกล้งคน แกล้งพี่เราก็ได้แกล้งพี่ในครอบครัว
ทุกคนดูนะผมจะถ่ายรูปให้พ่อแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พ่อเอาหันกล้องไปหาพ่อ
เนี่ย
ภาษาไทยคุณเม่นยิ้ม
เฮ้ยฟองออก
โอ๊ย
แหม แหมมีตั้งใจเล็กๆน้อยๆไม่เล่นนะครับไปโดนอาหารพอ
มาแล้วน้ำเป๊กเรา
หยดก่อนลูกหยดก่อนฟองสบู่หยดก่อนนะครับ
แป้งสบู่ออกก่อนนะครับ แล้วกินข้าวเหลือนิดนึงครับ
มากินข้าว
โอ้แก้วแบบนี้ด้วย
เป่าด้วย
เสียวเหลือเกินมีแบบเป็นพลาสติกไหมครับ
อ่ะอันนี้มันสามารถแก้ครอบครัวได้
อย่างนี้แหละสนุก เฮฮาปาร์ตี้
อ่ะ
โอ
พ้อแม่บอกให้พอไง
คุณมินเอาลง
นี่
เดี๋ยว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 มันจะแตกพ้นได้ละนี่ดูแล้วนี่
ไปดูเบื้องหลังของนาคินกัน
นี่นะครับแก้วเรา
โอ้เดี๋ยวก็บอกว่าเดี๋ยว
ภูมินหนูบอกท่านผู้ชมซิว่าหนูเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับภูมินเขาเป็นผู้ชายนะครับโอ
แหล้
ยิ้มหวานสิ <laughs> ไหนเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมแม่ลูก ยิ้มสิ
เอาที่
ภูมินระวังหลอดนะลูกระวังแก้วนะครับ
เหมือนกันเลย
ฟันก็เหมือนกันด้วย
ฟันก็เหมือนกันด้วยดูดิ
แซลมอนมาแล้วครับของพี่นาคินครับ
พี่นาคินเหมือนคุณพ่อเลยทุกอย่าง ทุกอย่างฟันก็เหมือนคุณพ่อ
ร้อนมาก
เหมือนคุณพ่อเลยครับ
นั่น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  คนจริงเลยคะ เราไม่
นี้รางวัลสำหรับ เด็กนักเรียน
ใช่วันนี้เราพาลูกๆมากินข้าวร้านอะไรนะยายโยอิ เป็นรางวัลให้กับเด็กๆเพราะว่าปิดเทอมแล้
ซัมมี่
ว ซอมมี่อะไรล่ะ
ซัมเมอร์
เดี๋ยวภูมินจะต้องไปเรียนซัมเมอร์สอบขึ้นป.1
ซัมมี่
เข้าใจไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวสอบไม่ได้คะแนนไม่ได้อยู่ห้อง2ห้อง3นะไม่ได้ห้อง1นะ
เพราะว่าต้องเรียนกับครูกุ้งเหรอ
อันนี้กระดาษทิชชู่ไว้เช็ดปากลูกเก็บไว้
ครับคุณครูกุ้งจะสอน
ระวังมันร้อนนะ
จะได้เรียนรู้เหรอ
ครับ
แต่ต้องเล่นโทรศัพท์ตอนเย็นเหรอ
ใช่
แต่พี่เล่นตอนไหนก็ได้ตอนพักเที่ยงเล่นได้
แต่ต้องเรียนก่อน
แต่ตอนเรียน เล่นไม่ได้
เอาช้อนตักก็ได้ลูก
หนูก็ใช้ช้อนสิครับสิใส่ตะเกียบให้ยังลูกครับ
เป่าเป่าเป่าลูกระวังร้อน
แสบบอ
ไม่รู้บอกกล้องเลย
พ่อยืมโทรศัพท์ถ่ายรูปก่อนนาคินอย่าพึ่งนาคินแม่ขอถ่ายรูปก่อนคินครับ
เดี๋ยว มันยังกำลังอร่อย
กำลังอร่อย
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
แล้วไก่หนูอ่ะ
เดี๋ยวไก่รอก่อน เดี๋ยวนาคินรอพ่อถ่ายรูปก่อนครับพี่นาคินรอพ่อถ่ายรูปก่อนอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
หนึ่งสอง
สาม สี่
สวยอุ้ยสวยจัง
หนูไม่ได้แก่
เดี๋ยวก่อนหนูอาหารหนูยังไม่มาอาหารหนูยังไม่มาอันนี้ลูกแม่เหมือนแม่เลยครับนี่อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มสิ
รอ
เดี๋ยวนะฟันก็เหมือนกันเลย ไปไลฟ์สด TikTok ก่อนนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนพี่นาคินบ๊ายบายก่อน
ไม่น้องน้องขอหันหน้าเนี่ย
<laughs> ไปแล้วนะคะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย